ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมสสฉัตร สุภัทรวณิช เป็นประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนครับ วันนี้ได้รับการประสานจากผู้ร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับ กรณี ได้รับความไม่เป็นธรรมจากสื่อ แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายหลายประการตามมา วันนี้ก็มีผู้ร้องเรียนหลายท่านด้วยกันนะครับ ผมจะขออนุญาต ใช้โอกาสนี้ให้ผู้เสียหายได้ สรุปประเด็นโดยกระชับให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับ
เรียนท่านฉัตรนะคะสุภัทรวณิชนะคะประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรค่ะและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นะคะแล้วก็ผู้ร่วมคณะตรงนี้ก็คือคุณมัณฑนาหิมะทองคำแล้วก็ผู้เสียหายที่กำลังเดินทางมาอยู่ในช่วงอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะวันนี้เราเป็นประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการนำเสนอของข่าวสารสื่อมวลชนซึ่งเกิดความเสียหายต่อสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อันเนื่องมาจากการนำเสนอข้อมูลโดยขาดความรอบด้าน มีความประสงค์จะเข้ายื่นหนังสือนะคะเพื่อขอเสนอเชิงนโยบายและความคิดเห็นในประเด็นบทบาทของสื่อมวลชนในยุคปัจจุบันกับสิทธิมนุษยชนเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของคณะกรรมาธิการและเป็นแนวทางในการยกระดับมาตรฐานจรรยาบรรณและความรับผิดชอบและความเป็นกลางของสื่อมวลชนให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชนในภาคส่วน ทั้งนี้ ทางคณะผู้เสนอเห็นว่าการนำเสนอข่าวสารที่ขาดจรรยาบรรณอาจส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคมในวงกว้างทั้งในระดับบุคคลครอบครัวและชุมชนจึงเสนอให้มีการจัดทำแนวทางกำกับดูแลเชิงนโยบายและกลไกการตรวจสอบที่โปร่งใสเพื่อคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพของประชาชนอย่างแท้จริง วันนี้นะคะจุดเริ่มต้นก็คือว่าพวกเราเนี่ยคนแรกก็คือพัดเองนะคะ ทั้งประเทศไทยรู้ว่าพัดถูกดำเนินคดีถูกจำคุก เข้าคุกเข้าเรือนจำเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนซึ่งจะครบปี ในเดือนหน้านี้ ทั้งประเทศรู้ค่ะว่าพัดเข้าคุก และเข้ามาแล้ว 264 วันแต่วันนี้สื่อมวลชนที่นั่งอยู่ตรงนี้ประชาชนที่ฟังอยู่ตรงนี้รู้หรือยังคะว่าพัดออกมาแล้วถ้าพัดไม่มายื่นที่นี่ เห็นหรือยังคะว่าความเท่าเทียมความไม่เสมอภาคความไม่สมดุลของการนำเสนอข้อมูลมันรอบด้านไหม วันที่พัดถูกดำเนินคดี เป็นวันที่ทุกคนรู้หมดทำผิดอะไรกล่าวหาอย่างไรตบทรัพย์ตรงไหนกรรโชกยังไง พอศาลยกฟ้อง ข่าวได้ทำด้านนี้บ้างไหมวันนี้ศาลชั้นต้นในข้อเท็จจริงได้ยกฟ้องในข้อหากรรโชกทรัพย์ตบทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พัดเหลือเพียงอีกหนึ่งข้อหาคือข้อหารองคือตัวการลึกลับพัดประกันตัวออกมาสู้ในชั้นอุทธรณ์ นั่นคือกระบวนการยุติธรรมที่เราให้ความเคารพเราประชาชนยังเคารพกระบวนการยุติธรรมติด EM ใช้ชีวิตไม่ได้ปกติแต่มันก็ดีกว่าการอยู่ในเรือนจำที่ถูกกล่าวหาในกระบวนการยุติธรรมเรายอมรับกระบวนการยุติธรรมแล้วสื่อมวลชนล่ะคะยอมรับกระบวนการยุติธรรมบ้างหรือยัง ความสมดุลตรงนี้ใครห้ามได้สื่อทำหน้าที่ดีค่ะดีกว่าภาครัฐดีกว่าคนปกครองประเทศด้วยซ้ำแต่มันดีจนเกินไปตรงที่ว่า เมื่อมันดีมากไปอะค่ะความสมดุลตรงนี้ใครจะเป็นคนถ่วงดุล ถ้าวันนี้คนปกครองประเทศสภาผู้แทนราษฎรเล็งเห็นวงเล็บเล็งเห็นนำปัญหานี้ขึ้นมาแก้ไข มันจะสามารถแก้ไขปัญหาและสร้างความสมดุลทำให้คนที่เป็นกลางนั่งอยู่ตรงนี้เป็นกลางจริงๆได้บ้างคนที่รับผลกระทบอย่างเราเนี่ย ออกมายังไงก็โดนด่ายังไงก็ถูกด่า แต่การด่ามันจะต้องเป็นประโยชน์แล้วอะค่ะตรงนี้มันต้องเป็นประโยชน์แล้วด่าอย่างไรให้เปลี่ยนแปลงด่าได้เลยค่ะด่าแล้วพัฒนาด่ามาเลยค่ะเนี่ยเกลียดกันนะคะ ยังต้องมายืนข้างๆกัน เป็นคู่กรณีกับบริษัท The iCon นี่เชียร์ The iCon สุดชีวิตยังต้องมาร่วมภารกิจที่ได้รับผลกระทบจากการนำเสนอไม่ได้ชอบกันนะคะเกลียดกันด้วยแต่ก็ต้องทำภารกิจร่วมกันเพราะเรามองว่าเราคือผู้ได้รับผลกระทบแล้วเดี๋ยวฟังจากเขาเองกับผู้เสียหายอีกหลายคน ที่จะมา ร่วมกันในวันนี้เดี๋ยวเชิญคุณปูค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูมัณฑนาหิมะทองคำนะคะ เชิญค่ะ คุณฝนเชิญค่ะ มีผู้เสียหายมาเพิ่มนะคะ ค่ะของ ดิฉันนะคะ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะคะว่า โดนสื่อ รายการโหนกระแสนะคะ บิดเบือนข้อเท็จจริงดำเนินรายการโดยคุณกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ ซึ่ง คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ พูดโกหกออกรายการค่ะ แล้วก็นำ คู่กรณีของดิฉันนะคะ ไปบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้ดิฉันได้รับความเสื่อมเสียเป็นอย่างมากเลยค่ะ ก็มีผลกระทบทั้งครอบครัวทั้งธุรกิจทั้งหน้าที่การงานหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทางรายการโหนกระแสนะคะ ช่อง 3 แล้วก็ผู้บริหาร บริษัท BC World ทุก ๆ ท่านนะคะ ออกมาแสดงความรับผิดชอบในการที่ดิฉันได้รับความเสียหายในครั้งนี้ค่ะ สำหรับก็ได้รับความเสียหายในรายการโหนกระแสเช่นกันค่ะ
สวัสดีนะคะ ก็ เรื่องผ่านมาประมาณ2 ปี ค่ะ ไม่ค่อยสบายโทษทีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คดีถึงที่สุดแล้ว ในเนื้อหาที่นำเสนอนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แรงงานค่ะ แรงงานก็คือถ้าคนกลับไปย้อนดู จะมีเนื้อหาที่นำเสนอเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ซึ่ง ไม่มีความจริงเลย 0% คดีถึงที่สุดยกฟ้อง ตรงนี้ณปัจจุบันยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือขอโทษ นะคะ ก็ฝากให้พี่ๆสื่อ ที่เคยนำเสนอนะคะ ถ้าจะรอทุกๆเรื่องเลย อาจจะใช้ระยะเวลานานเกินไปที่จะดึงขึ้นจากสังคม 2 ปีแล้วที่ ต้องใช้ว่าฝน ไม่ได้มีงานแบบที่ เคยมีแบบเมื่อก่อน จะมีแค่ใบประกอบวิชาชีพที่ติดตัว แต่อย่างอื่นคือยัง ไม่ได้กลับ ไม่ได้โดนขึ้น ไม่ได้โดนดึงขึ้นจากสังคมนะคะ เริ่มต้นจากสื่อ ก็อยากจะขอความกรุณาจากสื่อเช่นกันนะคะ ในการที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับ ตัวฝนแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ลูกๆ ฝาก
ครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการของเราการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน นะครับหัวข้อหนึ่งที่เราทำงานตามภารกิจหน้าที่ของเราก็คือการสื่อสารมวลชนนะครับ ภาคบ่ายวันนี้เราจะมีการ พิจารณาในวาระที่เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของสื่อสารมวลชน ต่อบทบาทสถานะ ความมั่นคงของประเทศซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเราเองก็ติดตามการทำงานในแง่ต่างๆของสื่อมวลชน นะครับภาคบ่ายนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆทำให้วันนี้จากที่เรา กำหนดว่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับทำให้ ผู้ที่มาร้องเรียนวันนี้ก็ได้รับทราบว่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของสื่อจึงได้เดินทางมายื่นร้องทุกข์นะครับกับทางคณะกรรมาธิการ ทางผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการรับเรื่องร้องเรียนไว้เราก็จะนำไปพิจารณาเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการกรรมาธิการต่อไปนะครับอย่างไรก็ดีเราก็มีความคิดเสมอว่าการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนั้น จุดที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมเป็นอย่างไรและบางครั้งหากมีการเลยเถิดและก่อให้เกิดความเสียหายเราเองก็อยากจะใช้กระบวนการกรรมาธิการในการที่จะมา รวมกันแล้วก็พูดคุยแล้วก็พิจารณาหาทางออกที่เหมาะที่ควร ให้กับการทำงานที่ดีที่สุดของสื่อมวลชนและแน่นอนครับในอดีตนั้นเราจะเคยเจอบางกรณีที่อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ไป ละเมิดไปทำ พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสื่อตรงนั้นเราเองก็เคยต้องเชิญสื่อและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านให้มาร่วมชี้แจงแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหา ครับในวันนี้ก็ทางคณะกรรมาธิการก็จะรับเรื่องร้องเรียนนี้เอาไว้นะครับแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาของคณะกรรมาธิการส่วนภาคบ่ายนี้เรามีการประชุมทราบว่าผู้ที่เดินทางมาร้องทุกข์วันนี้ก็จะขอเข้าไปสังเกตการณ์ซึ่งเราก็อนุญาตให้มาร่วมสังเกตการณ์การประชุมของคณะกรรมาธิการได้เพราะว่าตามปกตินั้นประชุมกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองเราจะถ่ายทอดสดอยู่แล้วครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับที่มาร่วมทำข่าววันนี้ท่านมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
จะมีการ